ครับสวัสดีครับ กอกสเตชันนะครับ ไปดูกันที่ร้านของ ช่างพง มีอะไรเกิดขึ้น
ผมให้นวดอย่างเดียวอย่าไปนาบแม่มันก็ปวดใหญ่แล้ววะ
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ที่ร้านของช่างพงนะครับ
ฟังรับไปกับที่จากกรุงเทพ
ครับ
ที่จากกรุงเทพ
นั้นล้นออกทางปาก
อืม
คุณมีปัญหาอะไรกับผม
แจกน้ำเลี้ยง FC และยูทูบเบอร์นะครับ
คุณรู้จัก
กี่แก้วครับคือคง
120 แก้ว
โอ้120แก้วนะครับ FC จากไหนครับ
ไม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อ FC ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ เลี้ยงนะครับ เลี้ยงน้ำนะครับ
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ปราศจากโควิดนะครับ
ครับผม
แล้วงวดนี้จัดรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับ
ครับจัดรางวัล
มาต่อยมาต่อยมา
ของผมขอ2แก้วครับ2ช่องครับ
น้ำแข็งก็จะหมดแล้ว
โอ้ร้อน
ก็จะเที่ยง
ป้าทายน้ำตากแดดค่ะทีนี้
ทั้งสี่ละป้า
มีคนหาคน
ฝาไว้เลยก็ได้
หนู หนูเอาน้ำหยัง เอาน้ำม่วงบ่ตัวใดม่วงบ่
น้ำม่วงก็มี
บ่น้ำ
ม่วงกับน้ำองุ่น
อ๋อ แก้วหกแก้ว ลุงพลเรากินน้ำเดี๋ยวจังว่าเอา
เขา ขอ2แก้ว
หาลง
คิดตัง
เดี๋ยวถึงมาใส่
ช่วยกันช่วยกัน พี่ต่อใส่เอา จะเอาจากเดียว ใส่หมด
เบิดแล้วครับ เดืออยู่หรอกวะ
บ่2 3 4 5เออได้พอดีหกแก้วพี่ต่อเอาจากแก้ว
2ครับ
อีกแก้วนึง
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
เอาน้ำม่วงให้ซื้อ ภาษาครบแล้ว5 6กับ2 กินน้ำสีม่วง สีงามด้วย
บ่ดีกันนึงหรอ
แล้วลุงพลมีคนมาเอาของเรา 3 4เอาอีก
แจกไปเรื่อยๆวันนี้ไม่หมดก็พรุ่งนี้
แก้วนึง แก้วนึง มาถวาย
นี่ครับได้แล้วครับขอบคุณนะครับ
ป้า
ของใคร
FC ที่เลี้ยงนะครับ
ของอะไรไป เขาโคก
FC ลุงพล
แก้ว ขอบคุณมากนะคะ จะเป็นลมตาภาพ
นะครับก็ทยอยแจกกันเรื่อยๆนะครับ
3 3 แล้ว4 22 5 6 6กับลูก เต็มที่เต็มที่
น้ำโคกเราพี่รัก
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับกกอกสเตชันด้วยนะครับขอบคุณครับ